คุณเชื่อไหม คนที่เขาหาเงินได้เก่งๆเนี่ยเขาไม่ได้มีพรสวรรค์กันทุกคนนะคุณ แต่เขารู้จักใช้ความคิดที่สามารถผลิตเงินให้ตัวเองได้เสมอ ถึงต่อให้เขาเจอพิษเศรษฐกิจที่หนักแค่ไหน เขาก็ยังหาเงินได้ด้วยวิธีคิดที่ไม่เหมือนใครนี่เอง มันมีประโยคทำเงินสั้นๆครับ ที่คุณฟังแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงสามารถหาเงินเข้าบัญชีเข้ากระเป๋าตัวเองได้ตลอดเวลาอย่างง่ายๆ เขาพูดได้ว่าต่อให้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเงินไม่ได้หายไปไหนนะ แต่เงินแค่ย้ายไปอยู่ที่อื่น เรื่องนี้มีตัวอย่างให้เห็นเยอะมากครับ คล้ายๆกับแท็กซี่หรือวินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นนะครับ สมัยก่อนเงินก็จะวิ่งเข้าหาอาชีพนี้ง่ายๆครับ จนบางครั้งถ้าพูดถึงแท็กซี่บางส่วนเนี่ยก็สามารถเลือกลูกค้าได้ว่าจะไปรับไปส่ง หรือเลือกตอบว่าส่งรถ จนเริ่มมีคนมาดราม่าว่าทำไมแท็กซี่เนี่ยไปส่งรถบ่อยจังเลย และในที่สุดแอปพลิเคชัน Grab Taxi ก็เกิดขึ้นครับ คุณสามารถกดเรียกแท็กซี่จากโทรศัพท์มือถือได้ นึกภาพออกใช่ไหมครับว่าผู้โดยสารจะชอบแค่ไหน ตอนนี้เนี่ยแหละครับที่เงินมันย้ายไปอยู่ที่อื่นครับ เงินเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ย้ายมาอยู่กับ Grab Taxi เรียบร้อยแล้ว ยิ่งในข่าวล่าสุดเนี่ยเห็นภาพชัดมากเลย อยู่ดีๆ วินมอเตอร์ไซค์เจ้าถิ่นเนี่ยก็ทะเลาะกับลูกค้า เพราะว่าลูกค้าเนี่ยหันหน้าไปใช้ Grab Bike แทนแล้ว คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าเรียก Grab Bike แล้วราคาถูกกว่า แล้วคุณไม่ต้องออกจากบ้าน เขามารับถึงที่บ้านเนี่ย คิดว่าอะไรจะสะดวกกว่ากันครับ พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยมันทำให้รายได้ของวินเจ้าถิ่นลดน้อยลงไปมากๆ จนมีการออกมาประท้วงยิ่งใหญ่จุดไฟเผาเสื้อ แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจของลูกค้าอยู่ดีถูกปะบางทีความรู้ความสามารถเดิมๆเนี่ยไม่ได้การันตีว่ายุคนี้คุณจะเอามาหาเงินได้ตลอดชีวิต แล้วความคิดที่ว่าจงทำในสิ่งที่รัก แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุข แต่มันก็ไม่ได้จะทำเงินให้คุณเสมอไปนะครับ อ่ะถ้าสมมติว่าโอ้โหรักในการทำรายการทีวีมากเลย จบมาหมาดๆข่าวออกมาว่าช่องทีวีบางช่องลดพนักงานเป็นร้อยชีวิต คุณคิดว่าเราจะได้เข้าไปทำงานไหมครับ ไม่มีทางแน่นอน ถึงบอกไงว่าสิ่งที่เรารักไม่ใช่สิ่งที่เราทำเงินได้เสมอไป แต่คนที่เขาหาเงินได้ เพราะเขารู้ว่าเงินย้ายไปอยู่ที่ไหน เรื่องต่อไปนี้อาจจะทำให้คุณเห็นภาพชัดขึ้นครับ มีพนักงานประจำคนหนึ่งเนี่ยเขารักในการวาดรูปการ์ตูนมากเลย แต่ถึงแม้ว่าจะรักเหมือนลูกในไส้แค่ไหนก็ตามเนี่ย ก็ไม่สามารถลาออกจากงานมาวาดรูปได้ แต่ด้วยความฉลาดครับ พอรู้ว่าตัวเองมีความสามารถด้านนี้ เธอดึงดูดลูกค้าให้มาจ้างเธอได้ โดยไม่ต้องออกไปหาลูกค้าเอง ด้วยการเอาผลงานทั้งหมดที่เกี่ยวกับการวาดรูปไปวางบนเว็บไซต์ Fiverr เว็บนี้จะรวมฟรีแลนซ์จากทั่วโลกที่มีความสามารถทางด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านการร้องเพลง ด้านการออกแบบโปสเตอร์ ตัดต่อวิดีโอ โลโก้ แปลภาษาทำบัญชี โอ้โห เยอะมาก เป็นความสามารถแปลกๆก็มีครับ แล้วคุณจะเจอลูกค้าจากทั่วโลกเลยที่มาใช้บริการ ความได้เปรียบของลูกค้ามันอยู่ตรงนี้ครับ อย่างวันนี้ถ้าเราไปจ้างออกแบบโลโก้เนี่ย ราคาเบื้องต้นเลยก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท สูงหน่อยก็หลักหมื่นถึงหลักแสน แต่ถ้าคุณไปจ้างฟรีแลนซ์ใน Fiverr เนี่ย คุณจะได้ผลงานที่มีความสวยระดับเดียวกันเลยครับ ในราคา 300 บาท หรือบางทีถูกกว่านั้นก็มี เว็บนี้เลยดึงดูดลูกค้าจากทั่วโลกมาครับ เพราะว่าค่าเงินแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เท่ากัน อย่างฝรั่งถ้ามาเที่ยวที่เมืองไทยเนี่ย เงินของเขามันก็จะซื้อของกินได้หลายอย่างเลยถูกปะ ฉะนั้นวันนี้ต่อให้คุณตั้งราคาสูงสำหรับตัวคุณแล้วเนี่ย แต่มันก็ยังถูกสำหรับชาวต่างประเทศ นี่ไงครับ พอเรารู้ว่าเงินมันอยู่ที่คนเนี่ย ก็ต้องตามหาว่าคนที่ทำเงินให้เราได้เนี่ย เขาไปรวมกันอยู่ที่ไหน ลองนึกภาพตาม ถ้าเธอคนนี้ที่วาดรูปเก่งๆ ไปเปิดร้านที่ห้างสรรพสินค้ารับวาดรูปการ์ตูน คิดว่าจะมีลูกค้าเข้ามาจริงๆเหรอครับ แล้วต้องเปิดร้านอีกนานแค่ไหนถึงจะได้ค่าเช่าพื้นที่คืน วันนี้ความรู้ความสามารถของคุณน่ะ ถ้าเปรียบกันจริงๆ มันก็เหมือนกับอาหารปลานั่นแหละครับ คุณต้องดูให้เป็นว่าน่านน้ำไหนที่มีฝูงปลาที่หิวโหย อย่าคิดแค่ว่าโอ้ยอาหารฉันมันอร่อย ยังไงเนี่ยโยนไปที่ไหนก็มีแต่ฝูงปลามารุมกิน เคยเห็นคนที่ลงทุนกับสินค้ามาตุนมาเยอะๆไหมครับ คนเหล่านี้จะเชื่อว่าโอ้โหสินค้าฉันดีมากเลยอะมีส่วนผสมจากวัตถุดิบจากประเทศนู้นประเทศนี้มา เขารักและหลงไหลก่อสินค้าตัวนี้แน่นมาก คิดเอาเองอีกว่าโอ้ยดีขนาดนี้ยังไงมาก คิดเอาเองอีกว่าโอ้ยดีขนาดนี้ยังไงก็ต้องมีคนซื้อเยอะ แต่เอาเข้าจริงขายไม่ได้ เงินจมหายไปกับสินค้า เพราะเขาไม่รู้ไงครับว่าสินค้าที่เขาได้สร้างขึ้นมาเนี่ยมันมีคนจำนวนมากต้องการหรือเปล่า เขาคิดแค่ว่าเฮ้ยเนี่ยมันกินแล้วมีประโยชน์นะเนี่ย ไม่ต่างอะไรจากนิทานเรื่องนี้เลยครับ ที่มีกระต่ายตัวหนึ่งเนี่ยมันชอบกินแครอทมากเลย มันคิดในใจตลอดเวลาว่าเฮ้ยแครอทเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะเนี่ย กินแล้วสุขภาพก็ร่างกายแข็งแรง มันคิดได้แบบนี้ มันก็เอาแครอทเนี่ยไปตกปลาในบ่อน้ำตกมาตั้งแต่เช้าถึงค่ำวันแรกไม่มีปลาสักตัวที่กินเบ็ดครับ ผ่านวันที่2ปลาก็ยังไม่กินอีก จนเข้าสู่วันที่3ปลาตัวหนึ่งกระโดดขึ้นมาจากผิวน้ำแล้วตะโกนว่านี่เจ้ากระต่าย ถ้าเจ้ายังเอาแครอทไม่ให้ข้ากินอีกเนี่ยข้าจะเอาหางตบหน้าเจ้า คุณเห็นไหมครับ หลายๆคนเนี่ยพยายามทำตัวเหมือนกับกระต่าย บางทีถ้าคุณทำในสิ่งที่รักอย่างเดียวโดยไม่ดูตลาด เงินไม่มีทางย้ายมาอยู่กับคุณครับ หรือถ้าจะย้ายมันก็จะย้ายมาน้อยมาก อย่าเข้าใจผิดนะครับว่านี่คือการห้ามทำสิ่งที่รัก แต่คนที่เขาหาเงินได้จากสิ่งที่รักเป็นเพราะว่าเขาหา niche market เก่งมากครับ niche market แปลว่าตลาดที่เจาะจง ยกตัวอย่างที่เห็นภาพและทำเงินได้ง่ายๆ ก็คือมีผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาตัดต่อวิดีโอเก่งมากเลย ถ้าเขาโพสต์ Facebook ว่ารับตัดต่อวิดีโอทุกประเภท อันเนี้ยไม่เรียกว่า niche market นะครับ แต่ถ้าเพิ่มไปอีกว่ารับตัดต่อวิดีโอสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์ พอใช้คำแบบนี้เริ่มเข้าถึงชายแดนของฝูงปลาที่หิวโหยและ แต่ก็ยังไม่ niche market อยู่ดี เจาะลึกลงไปอีกครับ รับตัดต่อวิดีโอสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวอ่ะ อันนี้ครับ เรียกว่า niche market แล้ว เขาจะเจอตลาดที่ทำเงินได้สำหรับเขา เหมือนเขารู้ว่าปลาอยากจะกินอะไร ลูกค้าของเขาชอบวิดีโอสไตล์ไหน ชอบวิดีโอสไตล์แบบมีเอฟเฟกต์มีมุกเยอะๆ ติ้งนิงต้องน้อง แต่ถ้าวันหนึ่งตลาดนี้มีคนลงมารับตัดต่อวิดีโอเยอะมากเลย จนมันล้นตลาด คนที่หาเงินเก่ง เขาก็จะหา niche ใหม่ไปเรื่อยๆครับ อย่างในยุคนี้มีคนมาสอนให้ความรู้แก้ปัญหาต่างๆ เยอะมาก เขาก็อาจจะออกมาโพสต์ว่ารับตัดต่อวิดีโอสำหรับคนที่เป็นยูทูบเบอร์สายให้ความรู้ เห็นไหมครับ เป็น niche market ใหม่ แน่นอนว่ากลุ่มนี้เขาก็ไม่ได้ต้องการเอฟเฟกต์อะไรที่มันเวอร์วังอลังการ แต่เขาต้องการความน่าเชื่อถือถูกไหมครับ ถ้าเราส่งผลงานที่มันแบบมีมุกฮาฮาติ้งนิงต้องแนวป้องแป้งโอ้โหรับรองว่าเขาคงไม่ได้อยากจะจ้างครับ เขาคงอยากจะจ้างคนที่ทำให้เขามีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นครับ ฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถลองดูซิว่าความรู้ความสามารถของคุณเนี่ยมันมีตลาดรองรับไหม เพราะว่าการที่คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ มันจะขยายตามจำนวนคนที่คุณช่วยเหลือเขา และทั้งหมดนี้คือความรู้ที่คุณสามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เพราะว่าเคสตัวอย่างต่างๆ ก็มาจากคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว ลองเอาไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองดูนะครับถ้า